พูดกับตัวเองแบบนี้ แล้วจักรวาลจะตอบสนองคุณ ตอนนี้ คุณกำลังจะเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางที่ใช้คำพูด เพื่อสั่งพลังงานของจักรวาลให้เข้ามาช่วยผลักดันชีวิตคุณ เพราะความจริงข้อหนึ่งที่คนสำเร็จรู้ดีคือ จักรวาลไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้ แต่จักรวาลตอบสนองต่อ สิ่งที่คุณประกาศเป็นความจริงในชีวิตคุณ ทุกคำพูดของคุณ คือรหัส คือคลื่นสัญญาณ คือการตั้งค่าชีวิตใหม่ คืนนี้ เราจะฝึกพูดในแบบที่ ชีวิตที่ดีกว่า เงินที่มากกว่า โอกาสที่ใหญ่กว่า จะต้องตอบสนองกลับมาเสมอ เราจะตั้งคลื่นพลังด้วยจังหวะลมหายใจให้คุณ หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเบาๆ ทุกลมหายใจเข้า คือการดึงพลังชีวิตใหม่ ทุกลมหายใจออก คือการปล่อยพลังเก่าออกไป ขณะที่คุณหายใจ พลังงานของคุณกำลังเริ่มนิ่ง เริ่มเปิด เริ่มพร้อมรับการสั่งโปรแกรมใหม่ ตอนนี้ จิตของคุณกำลังอยู่ในระดับที่รับง่ายที่สุด และความจริงใหม่ที่คุณพูด จะไหลเข้าลึกถึงจิตใต้สำนึกทันที หลังจากนี้ ประกาศพลังชีวิตใหม่ ขอให้คุณพูดตามช้าๆในใจ ไม่ต้องพยายาม แค่ปล่อยให้คำพูดไหลผ่านตัวคุณ วันนี้ ฉันคือเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆทุกอย่างที่กำลังเข้ามา ฉันสื่อสารกับจักรวาลอย่างชัดเจน ชีวิตฉันกำลังเคลื่อนสู่เส้นทางที่ถูกต้อง สิ่งที่ดีถูกดึงดูดเข้ามาหาฉันโดยธรรมชาติ ขณะที่คุณพูดประโยคเหล่านี้ สังเกตความรู้สึกภายในตัวคุณ จะมีบางอย่างเริ่มเบา เริ่มนิ่ง เริ่มเข้าที่ นี่คือสัญญาณว่า พลังงานใหม่กำลังตอบสนองคุณแล้ว คำพูดชุดนี้ คือชุดคำสั่งที่ส่งไปยังจักรวาลโดยตรง ต่อไปนี้ ให้คุณพูดตามในใจ ช้าๆ นุ่มๆ ฉันเปิดรับเงินจำนวนมากที่กำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันเปิดรับโอกาสที่ใหญ่กว่าที่เคยได้รับ ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันง่ายที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ทุกอย่างที่ฉันต้องการกำลังเคลื่อนเข้าใกล้ฉันทีละนิด สิ่งที่ดีที่ฉันสมควรได้รับกำลังเคลื่อนมาหาฉันอย่างแม่นยำ ขณะที่คุณพูด ความถี่ในร่างกายของคุณกำลังถูกยกขึ้น คล้ายกับสัญญาณที่เปิด และจักรวาลกำลังเริ่มรับรู้ว่า คุณพร้อมแล้ว ต่อไปนี้ คือคำพูดยืนยันตัวตนใหม่ของคุณ ตอนนี้คือช่วงที่สำคัญที่สุด เพราะคุณกำลังบอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันคือใครในเส้นทางใหม่ พูดตามช้าๆ ฉันคู่ควรกับเงินและโอกาสดีๆ ฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่มากกว่านี้หลายเท่า ฉันดึงดูดสิ่งที่ตรงกับพลังงานใหม่ของฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันคือผู้สร้างความจริงใหม่ด้วยตัวเอง ช่วงเวลานี้ จิตคุณเปิดกว้างที่สุด คำพูดของคุณกลายเป็นคำสั่งชั้นลึก ที่เริ่มจัดระเบียบพลังงานรอบตัวคุณ เส้นทางใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น จากคำพูดของคุณตอนนี้ และตอนนี้เราจะมาสนทนากับจักรวาล หลับตาอยู่แบบนั้น แล้วลองฟังเสียงลมหายใจตัวเอง ลองรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่นิ่งขึ้น ตอนนี้ คุณพร้อมที่จะพูดกับจักรวาลแบบตรงไปตรงมา ให้คุณพูดตามในใจว่า จักรวาล หากนี่คือเส้นทางของฉัน โปรดเปิดทางให้ชัดเจน หากนี่คือสิ่งที่เหมาะกับฉัน โปรดเร่งความสมบูรณ์เข้ามา ฉันพร้อมแล้วสำหรับสิ่งดีๆที่ใหญ่กว่าที่ฉันจินตนาการได้ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับความสำเร็จที่กำลังเดินทางมา ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับเงินจำนวนมากที่กำลังจะเข้ามา คำว่าขอบคุณล่วงหน้า คือคำที่ทรงพลังที่สุด เพราะเป็นภาษาที่จักรวาลเข้าใจว่า สิ่งนั้นเป็นของคุณแล้ว และจักรวาลจะตอบสนองเสมอ ตอนนี้ คุณได้พูดคำพูดที่ทรงพลังที่สุดที่คุณเคยส่งออกจากหัวใจของคุณ คุณกำลังปิดโปรแกรมคืนนี้ด้วยประโยคนี้ พูดตามช้าๆ ฉันส่งคลื่นพลังงานที่ชัดเจนออกไปแล้ว จักรวาลกำลังตอบสนองกลับมาหาฉันอย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเคลื่อนมาอย่างแม่นยำ ชีวิตของฉันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และฉันพร้อมรับทุกสิ่งที่ฉันได้สั่งไปแล้วนั่นเอง หายใจเข้า หายใจออก คืนนี้ คุณได้ตั้งเส้นทางใหม่ให้ชีวิตแล้ว เหลือเพียงแค่รอรับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึงคุณ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณทำได้ดีมาก แล้วจักรวาลก็กำลังเดินทางมาหาคุณอยู่จริงๆ